จะเกณฑ์ทหารแล้วนะผมใครยังไม่ได้รับเอกสารนี้นะผมหรือว่าเตรียมเอกสารนี้รีบเตรียมนะหนึ่งครับผมเอกสารสำคัญก็คือสด9นะผมนี่คือสิ่งหนึ่งเลยที่ทุกคนต้องไปรับตอนอายุ 18 ปีนะผมใครยังไม่รับผมอาจจะมีโอกาสได้เป็นทหารเลยโดยไม่ต้องจับใบดำใบแดงครับสองนั่นก็คือสด35นะผมคือใบนัดการเกณฑ์ทหารนี่เองก็ผมหมายเรียกนั่นเองนะผมใครที่ยังไม่ได้ไปรับนะผมไปรับที่สถานีหรือว่าไปรับที่หน้างานก็ได้ผมแต่อาจจะเสียค่าปรับนะครับสามนะครับผมวุฒิการศึกษานะผมทั้งตัวจริงหรือสำเนานะผมสามารถลดหย่อนการเป็นทหารได้ผมอาจจะเป็น 1 ปี 6 เดือนนะผมสามารถลดหย่อนได้นะผมใครที่สมัครลดหย่อนได้ใครที่จับใบแดงหรือว่าใช้วุฒิสูงสุดนะผมหรือว่าใครยังไม่จบการศึกษานะผมสามารถขอใบรับรองการศึกษาได้นะผมเอามายื่นกับสถานีครับสี่ใบรับรองแพทย์นะผมใครที่ป่วยมีโรคประจำตัวต่างๆนะผมหรือว่ามีประวัติการรักษาต่างๆนะผมไปขอใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลทหารเท่านั้นนะผมเพศสภาพไม่ตรงกับตามที่กำเนิดนะผมยังไงก็แล้วแต่นะผมใครที่มองภายนอกเนี่ยนะผมร่างกายปกติดีนะผมให้ไปขอใบรับรองแพทย์หรือว่าไม่มั่นใจให้ไปขอใบรับรองแพทย์เลยถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะมีโรคประจำตัวร้ายแรงก็ตามนะผมแต่ถ้ามองจากภายนอกดูปกติก็คือปกตินะครับผม5ครับบัตรประจำตัวประชาชนครับตัวจริงเท่านั้นนะ6สำหรับคนที่ผ่อนผันนะผมหรืออยากจะผ่อนผันจริงๆนะผมให้มารายงานตัวด้วยนะผมสำหรับคนที่ผ่อนผันกับทางวิทยาลัยแล้วผ่านแน่นอนนะผมแต่ทำสำหรับคนที่แน่นอนว่าโอ้ยจะผ่านหรือเปล่านะผมไม่ได้ทำเรื่องทำไม่ทันนะผมขอใบรับรองสถานภาพนักศึกษาจากทางสถานที่ศึกษามาหรือใครที่กำลังจะสมัครเนี่ยหรือว่าใครที่สมัครแล้วจะสอบเข้าเรียนเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะผมยกเว้นคนที่กำลังเรียนอยู่นะผมขอสถานภาพการศึกษามายื่นนะผมอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับสถานีนะพี่บอกไม่ได้ว่าจะได้หรือเปล่าหรือจะผ่านหรือว่าจะได้เกณฑ์ปีหน้าหรือเปล่านะครับและขอให้โชคดีในวันเกณฑ์ทหารครับ